คนเหมือนเธอเราไม่ควรจะเจอแต่ ให้ตายแววตาเธอสวยดุจประกายไร้คลายทุกครั้งที่มองเหมือนโดนชุบจาก lifeline เธอทำฉันเหมือนมาที่เชื่อแต่ไรนาย
คิดถึงหนูอยู่เหรอ ทำอะไรกันอยู่อะทุกคนทำงานหรือเปล่าวันนี้ ทุกคนอย่าบูบี้เสียงแอร์ ใช่เสียงแอร์ในห้องนี้คือดังมาก หนูหายดีแล้ว หนูแบบ แข็งแรง หนูกินแล้วเมื่อกี้หนูกินเลมา หนูกินขนม พูดได้ไหม พูดไปแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ยลืมไปเถอะ <laughs> เมื่อกี้หนูกินขนมมา วันนี้จะมาแบบเรียบร้อย ซูซูเมะ ดูแล้วแล้วหนูรู้สึกหนูชอบมากพี่คณิงคอสแบบสวยเวอร์เวอร์แทบจะลงไปกราบพี่คณิงแล้ว ทุกคนแถวนี้ก็จะมีแข่งรถนิดหน่อย แชมแชมเมียนเอ้าพี่แชมพูขับรถเหรอ จินน่ากับพระแพงใครดื้อกว่า
หลักฐานทนโท่
อะไรนะหลักฐานเลยนะ
หลักฐานเห็นทนโท่
ทุกคนไม่ต้องฟังนะ แปลว่าอะไรอะ เจอกันวันที่1นะทุกคน ไม่ตกใจแล้ว สวัสดีค่ะ หนูไม่ตกใจแล้วนะ
เฮ้ยบอกดีว่าอยากได้ชื่อด้อมว่าพม่า
<laughs> เออทุกคนเมื่อวานไปกินซุกี้เจดากัน <laughs> แล้วแบบอยู่ดีหนูก็พูดขึ้นมาว่าพม่าใช่ไหม แล้วใครพี่ลูกเกดก็บอกว่า นี่ไง ชื่อด้อมพระแพงกับเอมม่าพระม่า <laughs> เป็นชื่อที่แบบแปลกอะแบบตลกอะ ด้อมพระม่า ใช่ พีคหล่อจริง กรีดสิหนูกรีดที่พีคหนูแบบกรีดจนแบบเสียงหนูคอหนูแสบหมดเลยแบบเสียงแบบโอ้ไม่ไหวอะเสียงแบบเสียงหายเลยอะแต่ว่าหนูบอกแล้วว่าหนูไม่มีดวงเป่ายิงฉุบหนูไม่เคยชนะใครเลยแบบหนูไม่มีดวงจริงทุกคนปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าหนูจะชนะ แต่สีนี้ก็มงคลนะทุกคนหนูแต่งเป็นกอซิลล่ามันเป็นสีเขียว หนูเป็นคู่กับพี่โยเกิร์ตด้วยเป็น พี่น้องที่พลัดพรากจากกันมานาน กระบองพี่จริงหนักมากทุกคน หนักหนักอะหนักเลย มันไม่ใช่กระบองสิมันเป็นไม้ เทนนิสหรือเปล่าใช่ หนักมาก ไม้เบสบอลทุกคนเมื่อกี้หนูพูดว่าไม้อะไรอะไม้เทนนิสเอ้ย คนเราผิดพลาดกันได้คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด <laughs> ก็ว่าทำไมมันแปลกๆฮะอ๋อ เทนนิสมันไม่มีไม้ เทนนิสมีไม้เหรอ อ๋อเทนนิสมีไม้ <laughs> มือจะเป็นตะคริว ไม่ <laughs> ลาเล่นบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ใช่ไหมหน้าของดูเรื่องของมันจะเป็นยังไงอะ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉัน มันทำให้ความเดียวดายสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ที่โลกนี้มีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคน